บุญวัดป่า บุญกฐิน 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 นักจก ซุมนี้นักจก บ้านเจ้าเคยมีบ่แนวนี้ ครกมอง ครกมองตำข้าวต้ม ส่วนปรุง อันนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ปรุง อันนี้กำลังปรุงก่อนสิไปตำนะ ก่อนสิไปตำ นะครับ หลังจากปรุงเรียบร้อยแล้วก็เอามาตำ นะครับ สุดยอด ตำไปเรื่อยๆ ตำไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับ